เช้าหนึ่งในประเทศไทยที่พลิกความหมายของชีวิตฉันอย่างสิ้นเชิงเริ่มต้นขึ้นอย่างแผ่วเบา จนแทบไม่น่าเชื่อว่ามันจะกลายเป็นประตูเปิดสู่การเดินทางภายในหัวใจที่ลึกที่สุดเท่าที่ฉันเคยสัมผัส แสงแรกของวันค่อยๆเลื่อนผ่านเส้นขอบฟ้าเหมือนผืนผ้าไหมสีทองที่ถูกคลี่ออกด้วยความอ่อนนุ่ม ไม่ได้รุกเร้าหรืออวดความยิ่งใหญ่ แต่เหมือนกำลังชวนให้ฉันหยุดนิ่งสูดลมหายใจ และฟังเสียงข้างในตัวเองที่ถูกทิ้งให้เงียบมานานเกินไป ลมอุ่นๆพัดผ่านยอดตาลสูงจนเกิดเสียงสั่นไหวคล้ายคำกระซิบที่บอกให้ฉันรู้ว่าโลกใบนี้ยังมีเรื่องราวและความหมายที่ฉันไม่เคยเปิดใจรับรู้มาก่อน กลิ่นอายของเช้านั้นคือส่วนผสมของกลิ่นดินกลิ่นน้ำและความสดใหม่ของดอกไม้ที่พัดมาตามลม ราวกับว่าฉันได้หายใจลมหายใจแรกของชีวิตอีกครั้ง มันไม่ได้เป็นแค่ความสดชื่น แต่เป็นความรู้สึกว่าฉัน ตื่นขึ้นจริง ๆ หลังจากหลงไปไกลในความสับสนของเมืองใหญ่ที่ทุกอย่างเคลื่อนเร็วเสียจนฉันลืมฟังหัวใจตัวเอง ลืมว่าตัวเองต้องการอะไร หรือตัวฉันเองรู้สึกอย่างไรภาพพระสงฆ์ที่เดินเรียงแถวไปตามริมทางอย่างสงบ พร้อมเสียงระฆังจากวัดที่ดังแผ่วเหมือนการกล่าวต้อนรับวันใหม่ทำให้ฉันสัมผัสถึงความเงียบสงบที่เหนือคำบรรยาย เป็นบรรยากาศที่ไม่ต้องตีความแต่สัมผัสได้ด้วยหัวใจความศรัทธาของผู้คนที่ยกมือขึ้นไหว้ ไม่ใช่เพียงพิธีไม่ใช่เพียงประเพณี แต่เป็นศรัทธาที่ผสานเข้ากับการใช้ชีวิตความเชื่อในความดี และความเมตตาต่อกันละมุละไม จนฉันอดรู้สึกไม่ได้ว่าโลกในเช้านี้มีความอ่อนโยนมากกว่าที่ฉันเคยรู้จักเสียงเรือไม้ค่อย หากเคลื่อนไปตามผิวน้ำจนเกิดระลอกเบาๆเสียงเด็กหัวเราะไกลๆผสมกับเสียงแม่ค้าในตลาดพูดคุยกันอย่างเป็นกันเอง ทุกเสียงรวมกันกลายเป็นท่วงทำนองของชีวิตที่ดำเนินไปอย่างไม่เร่งรีบเต็มไปด้วยความเป็นจริง ความจริงแท้ของความเป็นมนุษย์ที่ฉันไม่ได้สัมผัสมานานฉันค่อยๆตระหนักว่าในช่วงที่ผ่านมา ชีวิตฉันถูกขับเคลื่อนด้วยความคาดหวังและความกลัวมากกว่าความสุขฉันพยายามวิ่งให้เร็วจนลืมไปว่าการใช้ชีวิตไม่จำเป็นต้องแข่งขัน ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นประเทศไทย กลับสอนฉันด้วยความเรียบง่ายว่าความสุขอยู่ตรงหน้าเสมอ เพียงแต่ฉันไม่เคยหยุดนิ่งพอที่จะมองเห็นบรรยากาศทั้งหมดในเช้าวันนั้น ร้อยเรียงกันราวกับบทกวีที่ไม่มีใครแต่ง มันไม่ได้ถูกจัดฉากแต่เป็นความงดงามของความธรรมดาที่แฝงไปด้วยพลังบางอย่างพลังที่ทำให้ฉันเริ่มมองโลกด้วยสายตาใหม่ สายตาที่พร้อมจะซึมซับไม่ใช่ผ่านเลยอย่างรีบเร่งแล้วคำถามมากมายก็ผุดขึ้นมาโดยที่ฉันไม่ทันตั้งตัว ฉันเคยตั้งใจตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นเพียง เพราะอยากเห็นมันจริงๆ ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ฉันเคยรู้สึกขอบคุณแค่เพราะได้หายใจในเช้าวันหนึ่งบ้างไหม หรือฉันเคยหยุดเพื่อสัมผัสความสุขเล็ก หาที่แทรกอยู่ในชีวิตประจำวันหรือเปล่า ทุกคำถามเหมือนสายน้ำที่ไหลย้อนกลับมาเตือนว่า ฉันหลงทางจากหัวใจตัวเองมานานเพียงใด เมื่อฉันมองรอบตัวอีกครั้งฉันเริ่มเห็นว่าสิ่งที่ทำให้ที่นี่พิเศษไม่ใช่สถานที่สวยงาม ไม่ใช่แลนด์มาร์คหรือจุดท่องเที่ยว แต่เป็นผู้คนรอยยิ้มความจริงใจความอ่อนโยนที่ไม่ต้องการสิ่งตอบแทน ผู้คนที่นี่ดูเหมือนจะรู้ความลับของชีวิตบางอย่าง ความสามารถในการพอใจ ความสามารถในการมองเห็นความสุขในรายละเอียดเล็กหาความสามารถในการยอมรับทุกอย่างตามความเป็นจริง และปล่อยให้หัวใจได้พักบ้าง ฉันเดินต่อไปตามทางเลียบแม่น้ำ เห็นบ้านไม้หลังเล็กแต่เต็มไปด้วยชีวิตต้นไม้ที่ถูกดูแลด้วยความรักหญิงชราที่รดน้ำต้นไม้ด้วยรอยยิ้มเหมือนกำลังทักทายสัตว์เลี้ยงที่คุ้นเคย เด็กๆวิ่งเล่นราวกับโลกทั้งใบเป็นสนามเด็กเล่นทุกอย่างทำให้ฉันพบสิ่งที่ฉันขาดหายมานาน ความเรียบง่ายอิสระความเชื่อมโยง และพื้นที่ให้ตัวเองหายใจเช้าวันนั้นเหมือนมือที่มองไม่เห็นค่อยหาหมุนฉันให้หันกลับมามองชีวิตอีกด้านหนึ่งด้านที่ฉันละเลยด้านที่เต็มไปด้วยความหมาย ความสงบและความรู้สึกว่าตัวฉันกำลังมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่แค่เดินผ่านวันแล้ว วันเล่าฉันยืนอยู่ท่ามกลางความเรียบง่ายเหล่านั้น ด้วยความรู้สึกที่ไม่ใช่ความตื่นเต้นของนักเดินทาง แต่เป็นความตื่นรู้ลึกๆราวกับบางสิ่งในหัวใจถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอีกครั้งสวิตช์ที่ถูกปิดมานานถูกเปิดขึ้นอย่างเงียบงัน และฉันก็ได้พบความรู้สึกที่คล้ายกับการกลับบ้าน แม้ว่าฉันจะอยู่ไกลจากบ้านจริงๆหลายพันกิโลเมตร ฉันรู้สึกเหมือนฉันได้พบตัวเองอีกครั้ง โดยไม่ต้องออกตามหาและทั้งหมดนั้น เกิดขึ้นในเช้าที่ดูธรรมดาเช่นเดียวกับทุกวัน แต่กลับกลายเป็นเช้าที่เปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตฉันไปโดยไม่อาจย้อนกลับไปเป็นคนเดิมได้อีก เมื่อฉันก้าวลึกเข้าไปในตรอกแคบๆนั้น ความรู้สึกเหมือนกำลังเดินผ่านประตูที่พาฉันเข้าสู่โลกอีกใบค่อย ฮ่าปกคลุมหัวใจโลกที่เงียบสงบกว่าที่ฉันเคยชิน แต่กลับอัดแน่นไปด้วยเรื่องราวที่หลบซ่อนอยู่ในทุกมุมของเมืองไทย เงาของต้นโพใหญ่ทอดลงมาบนพื้นอย่างอ่อนโยนราวกับกำลังโอบอุ้มผู้คนที่เดินผ่านเสียงไม้ของบ้านเรือนไทยเก่ากระทบลมดังแผ่วเบาเป็นจังหวะของเวลาเก่าที่ไม่เคยเลือนหาย ทุกสิ่งเหมือนกำลังเชื้อเชิญให้ฉันช้าลงอีกนิดเพื่อฟังเสียงลมจากแม่น้ำเสียงน้ำแต่โปเรืออย่างนุ่มนวล และเสียงของโลกที่ครั้งหนึ่งฉันเคยมองข้ามไปอย่างไม่รู้คุณค่าแล้ว เมื่อฉันหยุดยืนอยู่หน้าบ้านไม้หลังหนึ่ง ฉันเห็นหญิงชรากำลังกวาดหน้าบ้านด้วยท่วงท่าที่สงบงามราวกับไม่เคยถูกเวลาบีบคั้นเธอเงยหน้ามามองฉันพร้อมรอยยิ้มที่ไม่ต้องการคำพูดใด ฮ่าแต่กลับแผ่ความอบอุ่นเข้ามาในใจฉันอย่างลึกซึ้งยิ้มธรรมดาเพียงนั้นกลับทำให้ภายในฉันเบาขึ้นอย่างบอกไม่ถูก ราวกับมีใครสักคนกำลังบอกว่า ไม่เป็นไรนะ ทุกอย่างจะดีขึ้นทีละนิด ฉันไม่รู้ว่าทำไมรอยยิ้มของคนแปลกหน้าถึงสะเทือนใจฉันได้มากขนาดนั้น บางทีอาจเพราะฉันไม่คุ้นเคยกับการถูกมองเห็นอย่างแท้จริง หรือบางทีประเทศไทยกำลังสอนบทเรียนที่ฉันไม่เคยได้รับมาก่อน บทเรียนว่าทุกคนต่างมีเรื่องราวที่แบกอยู่ และความจริงใจเล็กๆ สามารถเป็นประกายแสงที่พอให้หัวใจเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งฉันเดินต่อด้วยจังหวะที่ช้าลง และหัวใจที่เปิดรับมากขึ้นซอกซอยที่เคยธรรมดากลับดูงดงามรายละเอียดเล็กน้อยที่เคยมองผ่านกลับมีชีวิต ทุกเสียงทุกกลิ่นทุกภาพดูมีความหมายมากกว่าที่เคย และฉันเริ่มตระหนักว่าสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตคนเราได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเหตุการณ์ยิ่งใหญ่เสมอไปบางครั้งมันอาจเป็นเช้าแสนธรรมดาที่เต็มไปด้วยความสงบและความจริงใจแบบที่ฉันพบในประเทศไทย เช้าวันนั้นเป็นเหมือนของขวัญที่ฉันไม่ได้คาดหวัง และเป็นช่วงเวลาที่ฉันรู้ว่าจะเก็บไว้ในใจเสมอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม เมื่อฉันเดินลึกไปตามเส้นทางเล็กๆนั้นกลิ่นหอมของอาหารเช้าก็ลอยมาตามลมแตะจมูกอย่างแผ่วเบา ทั้งกลิ่นน้ำซุปร้อนอ่อนๆ และกลิ่นกระเทียมเจียวหอมกรุ่นจากร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางมันเป็นกลิ่นที่คุ้นเคยอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งที่ฉันเป็นเพียงคนต่างถิ่นที่บังเอิญผ่านมาในเช้าวันหนึ่ง แต่กลับให้ความรู้สึกเหมือนบ้าน บ้านที่ฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีอยู่ในประเทศไทยด้วยซ้ำ ฉันมองเห็นชายวัยกลางคนกำลังลวกเส้นด้วยความตั้งใจรอยยิ้มที่เขาหันมาให้ในชั่วเสี้ยววินาที ไม่ใช่รอยยิ้มตามมารยาท แต่เป็นความจริงใจที่มาจากคนที่มีความสุขในชีวิตประจำวันธรรมดาของตนเอง และในขณะนั้นเอง ฉันก็เริ่มเข้าใจว่าเหตุผลที่ผู้คนที่นี่ดูสงบอาจเพราะพวกเขารู้จักหาความสุขจากสิ่งเล็กน้อยที่อยู่ตรงหน้า โดยไม่ต้องไขว่คว้าหาความสมบูรณ์แบบจากที่ไกลเกินเอื้อมฉันนั่งลงบนม้านั่งไม้เล็กๆริมแม่น้ำ มองสายน้ำที่ไหลผ่านไปอย่างเนิบช้าแต่มั่นคงราวกับมันรู้จังหวะของชีวิตดีกว่าฉันเสียอีก มันไม่จำเป็นต้องเร่งรีบไม่ต้องแข่งขันเพียงแค่ปล่อยให้ตัวเองเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันมองเงาอาคารเก่าแก่ที่สะท้อนอยู่บนผิวน้ำ เงาที่สั่นไหวแผ่วเบาตามการเคลื่อนไหวของสายน้ำ เหมือนกำลังบอกว่าถึงแม้เวลาจะเปลี่ยนทุกสิ่ง แต่ความอบอุ่นความทรงจำและความหมายบางอย่างยังคงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะถูกกาลเวลาพัดผ่านไปมากแค่ไหนก็ตามในช่วงเวลานั้น ฉันเริ่มรู้ว่าภาพที่กำลังมองอยู่ ไม่ได้เป็นแค่ภาพเช้าของเมืองไทย แต่มันคือภาพสะท้อนของตัวฉันเอง เวอร์ชั่นที่กำลังค่อยฮ่าฮ่าเติบโตและค้นพบบางสิ่งที่เคยหายไปไม่นานเสียงกลองยาวจากโรงเรียนใกล้ๆก็ดังขึ้น พร้อมเสียงหัวเราะสดใสของเด็กฮ่าฮ่าที่กำลังซ้อมการแสดงความไร้เดียงสาและพลังงานที่ฉายออกมาจากพวกเขาเต็มไปด้วยความสุขจริงแท้ ไม่มีความเสแสร้งไม่มีความกังวลว่าใครจะมองอย่างไรพวกเขาเต้นด้วยหัวใจและภาพนั้นก็พาฉันย้อนกลับไปถามตัวเองว่า ครั้งสุดท้ายที่ฉันทำสิ่งใดเพียง เพราะมันทำให้ฉันมีความสุขจริงๆ คือเมื่อไหร่ คำถามเหล่านั้นสะท้อนกลับมาเหมือนกระจกที่ถูกเช็ดให้ใสอีกครั้ง ทำให้ฉันต้องยอมรับว่าระหว่างทางของการเติบโตฉันอาจปล่อยบางสิ่งที่สำคัญหลุดมือไป ความเป็นตัวเอง ความเรียบง่ายความสุขที่ไม่ต้องอาศัยเหตุผลใดๆ เมื่อฉันลุกขึ้นเดินต่อพระอาทิตย์ก็ค่อยฮ่าฮ่าสูงขึ้นบนท้องฟ้าสีทองอุ่นๆของมันเหมือนกำลังอบอุ้มทั้งเมืองไว้ความรู้สึกหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในใจ ความรู้สึกที่บอกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือบทเรียนที่มาในช่วงเวลาที่ฉันต้องการที่สุด แม้ฉันจะไม่เคยรู้ตัวมาก่อนประเทศไทย ไม่ได้แค่เปิดประตูต้อนรับฉัน แต่ยังค่อยๆคคลายปมในหัวใจที่ฉันปิดกั้นมานานให้ฉันได้กลับมารู้จักความหมายของการมีชีวิตอีกครั้ง ความหมายที่ฉันเคยมองหาไกลแสนไกลทั้งที่มันอาจซ่อนอยู่ในลมหายใจอุ่นๆของเช้าแสนธรรมดาแบบนี้มาตลอด